สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มาเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ เป็นเลขมงคลทีเดียวนะคะสำหรับการมาเติมเต็มและให้กำลังใจกันและกันค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลก็มีเมนูบุญนะคะ คือแกงฟักทองไก่กะทิค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ ขอบุญบารมีที่ได้ทำในครั้งนี้ ส่งผลให้พวกเราทุกคนมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินทองหลั่งไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะ นับแต่นี้เป็นต้นไปเจอแต่สิ่งที่ดีงาม เจอแต่สิ่งที่งดงาม มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปค่ะ ไม่มีแม้แต่เรื่องเดียวที่ขุ่นเคืองใจเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันการกฐินเนาะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันดีๆ ส่งต่อเรื่องราวดีๆนะ ให้แก่กันและกันนะคะ ในเรื่องของการส่งต่อเรื่องของพลังนะคะ เกี่ยวกับความสำเร็จความรุ่งเรืองนะคะ ที่เราสามารถทำได้ให้กับตัวเองทุกวัน นับแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ เจอแต่สิ่งที่ดีงาม เจอแต่สิ่งที่งดงามนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไป ให้มีแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดนะคะ ที่เพราะว่าเราเป็นคนที่โฟกัสค่ะ โฟกัสความสำเร็จนะคะ โฟกัสความรุ่งเรืองนะคะโฟกัสความสบายใจนะคะ โฟกัสสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ไปโฟกัสเรื่องที่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เก่งในเรื่องของการโฟกัสนะสังเกตได้เลยนะคะว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ และแน่นอนค่ะว่าการที่เราประสบความสำเร็จได้นั้น มันก็เกิดจากตัวเราเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความสำเร็จนะคะ รวมถึงรู้นะคะว่าชีวิตของเรานั้นมีค่ามีประโยชน์นะคะ แล้วก็ไม่เป็นเหยื่อนะคะของความรู้สึกด้านลบนะคะ เช่นการสะสมเรื่องของพลังลบมากเกินไป การคิดลบมากเกินไป การอยู่แต่กับเพื่อนกลุ่มคิดลบนะคะ เราต้องมีความหวัง เราต้องมีความเชื่อค่ะ ความเชื่อความหวังตัวนี้แหละค่ะ จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในทุกมิติที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตแค่ไหน มันจะเป็นยังไง เราจะสามารถผ่านพ้นได้ด้วยพลังความรู้สึกดีค่ะ บางคนบอกว่าจะรู้สึกดีได้ไง ฉันไม่รู้สึกดีหรอก เพราะว่าฉันกำลังอยู่ในสภาพที่แย่ อาจารย์เปิ้ลนะคะ ตกอยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นนะครั้งแล้วครั้งเล่าเนาะ เช่นแบบอุ๊ย ยังไม่ได้ตามที่ต้องการเลย มันน่ากลัวมากเลย แล้วก็จะมีความลังเลสงสัยเข้ามาว่า เออ จะ จะมาหรือเปล่า จะได้หรือเปล่า จะสำเร็จหรือเปล่า ทีเนี้ย ต้องตรวจ ตรวจสอบด้วยดีว่า เออ แล้วไอ้เจ้าพลังเหล่านั้นเนี่ยนะ มัน มันไม่ใช่พลังความสำเร็จนะ มันเป็นพลังความล้มเหลว ทีนี้เราก็ต้องปรับว่าเราอยากได้สิ่งนั้นจริงๆไหม ถ้าเราอยากได้สิ่งนั้นจริงๆ เราจะต้องสามารถคิดกลับข้างได้นะคะ หมวดหัวข้อวันนี้ที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของความโชคดีค่ะ ซึ่งเรานั้นสามารถพบเจอนะคะ หรือว่ามีความโชคดีได้ทุกวันทุกมิติเลยนะคะ โดยที่ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ มาทุกวันยามเช้าเหมือนอาจารย์เปิ้ลเลยนะคะ เรื่องความโชคดีสามารถมาหาเราได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ดูถูกตัวเองเด็ดขาดว่าเรามีอะไรไม่ได้บ้างนะ หรือว่าเรามีอะไรได้บ้างนะ แต่จริงๆแล้วในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถมีทุกอย่างได้อย่างพอเพียง มีทุกอย่างได้อย่างเพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะ เราจะมาส่งต่อพลังงานที่ดีกันผ่านการแชร์ ผ่านการแบ่งปันนะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะนะคะ วันนี้ก็จะเห็นร่มสีฟ้ามากางแล้วนะคะอ่าใครนะคะที่อยากจะต่อยอดกฐินนะคะ สามารถนะคะส่งปัจจัยมาได้นะคะที่เลขบัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ แปดศูนย์ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ แปดศูนย์ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษผากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญนะคะ ไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์สั้นเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์เปิ้ลต้องไปเตรียมของทำโรงทานค่ะ สามวิธีทำทุกวันโชคดีเงินเข้าชัวร์ๆเลยค่ะ หนึ่ง ทำใจสบายค่ะ สอง รู้สึกว่าได้รับเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าได้รับเรียบร้อยแล้ว สาม มีความสุขและขอบคุณ มีความสุขและขอบคุณ ถ้าเราไม่มีความสุข เราไม่รู้สึกขอบคุณ เราจะยังไม่สำเร็จในสิ่งนั้นค่ะ เราจะต้องรู้สึกมีความสุขและรู้สึกขอบคุณไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายต่อหลายครั้งนะคะ ที่เราไม่รู้สึกมีความสุขเนี่ย มันก็จะบั่นทอนตัวเรา แล้วทำให้ตัวเรารู้สึกว่า อุ๊ย ฉันยังไม่มีความสุขเลย ทำไมฉันถึงไม่มีความสุขนะ จุดเริ่มต้นของการไม่มีความสุข ก็มาจากการที่ตัวเราเนี่ย เป็นคนที่ไม่รู้จัก รู้สึกว่า เอ่อ การ การที่เรามีความสุขเนี่ย มันดึงดูดเรื่องราวเดียวกันที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มยิ่งขึ้น คือบางคนปล่อยตัวปล่อยใจ อารมณ์เสียค่ะ อารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดีกับคนนู้นคนนี้ เฮ้ย คนนี้ทำให้เรารู้สึกไม่ดี คนนี้ทำให้เรารู้สึกไม่ ก็มันอารมณ์เสีย นั่นแหละค่ะ คุณก็จะยิ่งดึงดูดเรื่องอารมณ์เสียเข้ามาเยอะๆ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวันอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ให้ตัวเองเป็นคนใหม่นะ เป็นคนที่ยอดเยี่ยมในการที่เราจะส่งต่อพลังงานที่ดี ผ่านความรู้สึกขอบคุณ ผ่านความรู้สึกดีค่ะ ข้อที่หนึ่ง การทำใจให้สบายค่ะ แน่นอนว่าเวลาที่เราเจอปัญหาเนี่ย อยู่ๆจะให้เรามาทำใจให้สบาย มันคงทำใจให้สบายไม่ได้นะคะ แต่เราต้องรู้เงื่อนไขว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำใจให้สบายได้ เมื่อนั้นเราจะเปลี่ยนบรรยากาศชีวิตที่มันไม่โอเคเนี่ยให้เป็นบรรยากาศชีวิตที่ดีได้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้สึกอะไรคะ รู้สึกสบายใจ รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าผ่านสบายเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าชีวิตราบรื่น ความรู้สึกเหล่านี้แหละค่ะ มันจะไปช่วยบิ้วบรรยากาศที่มันโอเค มันอาจจะแย่จริงแหละ ให้กลายเป็นบรรยากาศที่ดีได้ อาจารย์เปิ้ลทำมาตลอดนะคะ แม้กระทั่งวันนี้เอาจริงนะ มันมีเรื่องที่อาจารย์เปิ้ลรู้สึกไม่สบายใจ ยังไม่สำเร็จ ยังไม่เสร็จ กำลังตามเรื่องราว แล้วมีเรื่องที่อาจารย์เปิ้ลไม่พอใจอยู่ แต่อาจารย์เปิ้ลรู้ว่า เนี่ย ถ้าเรามัวแต่ท่องว่าฉันไม่รู้สึกดีเลย ฉันไม่รู้สึกดี เพราะว่าฉันไม่มีสิ่งนี้ ฉันไม่รู้สึกดี เพราะฉันมีสิ่งนี้ มันก็ทำให้เรานั้นดึงดูดเรื่องที่ไม่น่าพอใจเข้ามาใหญ่เลยค่ะ อ่ะ คราวนี้อยากได้มันมากพอไหม อยากได้เงินมากพอไหม ถ้าอยากได้เงินมากพอ รู้สึกสบายใจค่ะ ไม่งั้นเครียดฟรีนะ เหมือนแบบว่า อุ๊ย ฉันมัวแต่ เอ่อ เสียใจ เสียกำลังใจ เครียด กดดัน อ่ะ ถึงเวลาเงินก็มา นะคะ หนี้ก็หมด บรรยากาศก็ผ่านได้ อ้าว แล้วที่ผ่านมาเราคืออะไร เราเครียดฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเครียดฟรีนะคะ อย่าไปเครียดฟรีเด็ดขาดเลยนะคะ ห้าม ห้ามเครียดฟรี อ่ะ ทุกคนเขียนค่ะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ต้น เอ่อต้นเอ่อกระถินของพวกเรานะคะโอเคนี่ผ้าไตรค่ะนะพอดีว่ามันมันจะเข้าเฟรมไม่ได้นะอาจารย์มันก็เลยจัดประมาณนี้เข้ามาก่อนเนาะอ่าโมทนาบุญด้วยกันนะคะใครผ่านมาวันนี้แกงกะทิไก่ค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นต้นต้นกฐินของเราชาวสายสวรรค์นะคะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันค่ะขอบคุณการส่งต่อนะคะก็ปีละครั้งนะคะสำหรับกฐินนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีภารกิจค่อนข้างรัดตัวทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องวัตถุดิบข้าวของนะบริหารจัดการเรื่องของพื้นที่ต้อนรับแขกคนรวมถึงประชาสัมพันธ์งานด้วยนะคะก็ขอให้พวกเราทุกคนรู้สึกสบายใจรู้สึกผ่อนคลายนะคะถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้โอ้ยังไม่ได้เข้าวัดยังไม่ได้กลับบ้านหรืออะไรถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์ลักษณะเนี้ยมันก็หมายความว่าเราสื่อความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทำให้เรารู้สึกดีกับสิ่งที่เราเจอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขเยอะๆมีความสุขมากๆนะคะขอให้เราทุกคนเนี่ยมีความสุขสดชื่นแจ่มใสมีพลังกับสิ่งที่เราต้องการนะคะอ่าขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะอ่ามาอยู่ในสถานีบ้านสายสวรรค์กับอาจารย์เปิ้ลตรงนี้นะคะพี่อุดมนะคะสวัสดีพี่จัสมินคนสวยรวยมากสวัสดีพี่สุธีคนสวยรวยมากสวัสดีพี่อ่าประภากรค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็ใครยังไม่ลงขันเชิญเลยนะคะใครลงขันแล้วลงขันอีกนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกปัจจัยด้วยสาธุสาธุสาธุค่ะจริงๆทุกปีอาจารย์เมื่อจะสั่งขนมทาโกยากินะปีนี้งบประมาณไม่ถึงนะคะเสียดายจังเลยนะใครจะเป็นเจ้าภาพเชิญนะคะ สามพัน บาทนะตามนี้ อ่ะโอเคนะคะมีความสุขมากๆมีความสุขเยอะๆค่ะอ่าใครที่เห็นเมนูแกงฟักทองไก่แล้วก็สามารถแชร์แบ่งปันไปได้นะอาจารย์เปิ้ลตั้งใจทำนะคะก็อาจจะไม่ได้มีภาพทำบุญนะวันนี้เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลต้องจัดสถานที่แล้วก็ทำหลายอย่างนะคะคือเวลาที่เราไม่สบายใจเราสามารถเบี่ยงเบนความไม่สบายใจของเราเนี่ยผ่านการทำอย่างอื่นได้นะเช่นการทำเรื่องเราให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะด้วยการทำความสบายใจทำความสุขร้องเพลงสักเพลงหนึ่งเล่นกับหมาหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่คุณจะลืมเรื่องนั้นไปได้เลยหรือคุณจะทำใจบอกว่าเออยังไงมันก็มาอยู่แล้วยังไงก็สำเร็จแล้วฉันฝากใจไว้กับพระแล้วกันอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอย่าขออย่างเดียวอย่าทำจิตใจให้เศร้าหมองอย่าทำจิตใจให้ขุ่นมัวเพราะว่าจิตใจที่ขุ่นมัวไม่ทำให้เราโชคดีทำทุกวันให้เป็นวันเงินเข้าทำทุกวันให้เป็นวันโชคดีทำให้ทุกวันเป็นวันที่เราเนี่ยพร้อมที่จะรับเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณนันจ๋าค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะออกไปเยอะๆนะอ่ะจบนะคะสำหรับเรื่องราวของความรู้สึกสบายใจ ต่อมาสองค่ะนอกจากความสบายใจแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้สึกว่าได้รับเรียบร้อยแล้วสังเกตไหมเวลาที่เรายังไม่ได้รับอะไรใจเราจะรู้สึกขุ่นมัวอึดอัดอารมณ์เสียรู้สึกว่าเหมือนยังไม่สำเร็จอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเรารู้สึกดีผ่อนคลายสบายใจไม่ขุ่นมัวเนี่ยเรื่องราวบางอย่างมันก็จะเปลี่ยนบรรยากาศให้มันกลายเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคน สบายใจผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขนะคะวันนี้เรารู้สึกมีความสุขหรือยังเรารู้สึกผ่อนคลายหรือยังถ้าเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วมีความสุขแล้วมันก็ใช่ที่สุดสำหรับเราแล้วนะคะเตรียมตัวได้เลยนะคะใครที่ฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลวันนี้กดแชร์ให้เรียบร้อยแล้วคุณจะได้รับข่าวดีตลอดทั้งวันนะข่าวดีนั้นนะก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะที่เข้ามานะบอกบอกต่อเรื่องราวดีๆอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครอยู่ตรงนี้มีแต่เรื่องโชคดีแน่นอนค่ะการที่เรารู้สึกว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วจะลดเรื่องความกังวลใจลงได้จะลดเรื่องความอยากที่อยากจะได้มากๆจะลดเรื่องความกลัวที่กลัวจะไม่ได้แต่เปลี่ยนความลังเลสงสัยให้เป็นความสำเร็จเปลี่ยนความอยากให้เป็นความเชื่อเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความกล้าหาญเพราะว่าความอยากที่มากเกินไปความกลัวที่มากเกินไปความลังเลสงสัยที่มากเกินไปเป็นอุปสรรคขัดขวางการเงินค่ะเป็นอุปสรรคขัดขวางโชคลาภเป็นอุปสรรคในการขัดขวางความโชคดีของชีวิตมากๆเลยนะคะเราจะต้องมีสติอยู่กับตัวเองเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีใครบอกเราได้หรอกว่าตอนเนี้ยเรากำลังรู้สึกกลัวอยู่หรือเปล่าตอนนี้เรากำลัง รู้สึกอยากอยู่ไหมหรือว่าตอนนี้เรากำลังลังเลสงสัยแต่อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันจะเด่นทุกตัวนะเช่นแบบบางทีแบบลังเลสงสัยเอ๊ะจะได้จริงไหมบางทีกลัวกลัวไม่ได้บางทีอยากอยากได้จังเลยทำไงจะได้มันก็เลยทำให้เป็นอารมณ์ด้านลบที่เป็นอุปสรรคแฝงที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะแทนที่เราจะมีความกังวลใจว่าเงินจะไม่เข้าชีวิตจะไม่ดีชีวิตจะลำบากเปลี่ยนใหม่ ตัดสินใจสำเร็จ อนุญาตตัวเองสำเร็จและเชื่อมั่นในความสำเร็จนะอย่างถ้าอาจารย์เปิ้ลก็จะดื้อไปเลยก็คือหลับหูหลับตาเชื่อว่าได้หลับหูหลับตาเชื่อว่าเป็นหลับหูหลับตาเชื่อมีเห็นมันซ้ำๆอย่างนั้นนะว่าได้เรียบร้อยแล้วได้เรียบร้อยแล้วได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเขียนค่ะขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วเวลาที่เรารู้สึกเออได้รับเรียบร้อยแล้วบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นได้รับเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้วประมาณนั้นนะคะมีความสุขไหมคะอ่าได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้อะไรเนี่ยมาทำให้บรรยากาศชีวิตเสียเพียงเพราะความลังเลสงสัยเพียงเพราะความอยากที่มากเกินไปเพียงเพราะความกลัวเพราะว่าถ้าเราอยู่ในอารมณ์ที่ถูกต้องมันก็จะถูกต้องตลอดเนาะแล้วก็ข้อที่สามค่ะมานะคะสวัสดีน้องไม้นะคะนะสวัสดีคุณนานาทองค่ะสวัสดีค่ะนะคะโอ้วันนี้ฟ้าฝนก็ครึ้มๆนิดนึงนะแต่ที่นี่ก็คึกคักค่ะต้องเตรียมงานเตรียมการนะอาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าวันที่เราทำโรงทานกฐินเนี่ยนะฟ้าจะไม่ครึ้มแบบนี้แน่นอนนะพอเวลาทำกฐินทีไรอ่ะมันจะชอบทำท่าเหมือนฝนจะตกลงมาใส่ร้านของเราอ่ะนะรู้สึกตื่นเต้นจังเลยนะคะเหลือเวลา วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่จะลงขันทำโรงทานลงขันกฐินเนี่ยนะมีทั้งแบงค์พันแบงค์ร้อยนะคะแบงค์ยี่สิบมีทุกแบงค์เลยนะคะใครจะมาติดต้นกฐินเชิญนะคะใครจะอยู่แผนกเฝ้าต้นกฐินน้องไม้ไหม <laughs> นะคะเฝ้าต้นกฐินให้อาจารย์เปิ้ลนะคะเรียกแขกเรียกคนนะคะมาติดธงกฐินอะไรแบบนี้นะคะอ่ะคราวนี้นะคะข้อที่สามนะคะมีความสุขและรู้สึกขอบคุณอาจารย์เปิ้ลว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์นะไฮไลท์ของการดึงดูดเงินไฮไลท์ของการดึงดูดโชคลาภไฮไลท์ของการปลดเปลื้องเรื่องไม่สบายใจขณะนี้ว่าถ้าเรารู้สึกขุ่นมัวถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจแล้วเรากำลังแบบเหมือนรู้สึกไม่ดีอยู่เนี่ยความรู้สึกเหล่านี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนพลังตรงนั้นได้เปลี่ยนเป็นความสุขและการรู้สึกขอบคุณค่ะบางทีอาจารย์เปิ้ลก็นั่งขอบคุณนะขอบคุณเรื่องที่มันยังไม่ได้อะขอบคุณเรื่องที่มันยังไม่สำเร็จอะอยู่ตลอดเวลาเลยคือขอบคุณขอบคุณขอบคุณเพราะว่าดีกว่านั่งคิดว่าอุ๊ยฉันยังไม่ได้อะไรฉันยังไม่มีอะไรคือดีกว่าไปนั่งคิดแบบนั้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ใช่นะคะหนึ่งทำความสบายใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองสองรู้สึกว่าได้รับแล้วสามมีความสุขและขอบคุณค่ะตัวสุดท้ายเนี่ยการมีความสุขและขอบคุณจะเป็นสูตรที่กลมกล่อมมาก กลมกล่อมตัวว่าตัวเนี้ยตัวเร่งเลยตัวกระตุ้นเลยเกิดตัวทำให้บรรยากาศที่ไม่ดีเนี่ยกลายเป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะคะแล้วบางทีเนาะความกังวลใจของเราหรือว่าความไม่พอใจของเราเนี่ยมันจะไปดึงดูดเรื่องที่ไม่ดีออกมาอาจารย์มันต้องหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะทำจิตใจให้สงบก่อนเวลาที่เราทำจิตใจให้มันสงบเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดปัญญาแล้วก็ถ้าเรารู้ตัวนะ ว่าเรารู้สึกไม่ดีนะคะเรากำลังรู้สึกไม่ดีแล้วเราควบคุมความรู้สึกไม่ดีได้บางทีมันก็ไม่เป็นไรแต่ให้เราหลีกเลี่ยงการสื่อสารเช่น เวลาที่เรารู้สึกไม่ดี หรือว่ากำลังรู้สึกขุ่นมัวอยู่การคิดของคุณในการวางแผนบางทีมันยังไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เวลาที่พูดออกมาอาจจะไม่ถูกต้องเวลาที่ลงมือทำอาจจะไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้มันจึงเป็นพลังงานค่ะที่มันจะส่งต่อให้เราไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกขุ่นมัวรู้สึกไม่ดีอาจารย์เปิ้ลแนะนำว่าให้อยู่นิ่งๆกับความสงบจะทำให้บรรยากาศในชีวิตดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันจะดีขึ้นตลอดเลยนะคะและนี่คือสูตรค่ะว่าทำยังไงเราถึงจะโชคดีทำยังไงเราถึงจะมีความสุขทำยังไงเราจะมีแต่เรื่องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ส่งปัจจัยมานะคะแปดศูนย์ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษภากุลนะคะทั้งลงขันทำลงทานนะคะทั้งลงขันทางงานกฐินนะคะทั้งสนับสนุนนะเรื่องของทุนการศึกษาสนับสนุนในเรื่องของธรรมทานอนุโมทนาบุญทุกบุญนะคะก็วันนี้ก็อย่าลืมประกาศข่าวบอกต่อนะคะบอกแจ้งกันไปนะคะลงขันร่วมกันนะในการทำบุญสร้างกุศลกับครอบครัวสายสวรรค์นะคะโครงการเราใกล้สำเร็จแล้วค่ะเอ่อเหนื่อยนะแต่มีความสุขนะคะแล้วก็เราจะได้หมดสิ้นภารกิจของเดือนนี้นะคะตารางบุญของเราก็มีประมาณนี้นะคะก็ขอเล่าเรื่องราวกระชับกระชับสั้นๆไปตรงนี้เนาะแล้วก็อาจารย์เปิ้ลอยากจะให้ มุมมองกับเรานิดนึงนะมุมมองกับเรานิดนึงว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่กับคนนะคะมันจะผิดหวังมากเลยค่ะถ้าเราไปฝากใจไว้กับคนทั่วๆไปว่าเขาจำเป็นต้องเข้าใจเรา เขาจำเป็นต้องดีกับเราเขาจำจำเป็นที่จะต้องแคร์เรานะคุณคุณอย่าไปฝากความหวังไว้ลักษณะนั้นเพราะคุณจะผิดหวังเอ่อทำไมถึงอาจารย์เปิ้ลถึงมองโลกในแง่ร้ายอาจารย์เปิ้ลมองว่าทุกคนเนี่ยเราไปควบคุมพฤติกรรมของเขาไม่ได้นะคะนอกจากเขาจะเป็นคนที่เจตนาที่จะเปลี่ยนนิสัยสันดานของเขาเองเช่นอ่าฉันอยากจะเปลี่ยนนิสัยเป็นคนใจดีฉันอยากจะเปลี่ยนนิสัยเป็นผู้ให้อะไรแบบนี้แล้วบางทีเรานำหน้าไปแล้วเนี่ยมันไม่สำเร็จเนี่ยก็อย่าเพิ่งหมดหวังเพราะว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้มาทางด้านบวกเนี่ยมักจะมีทัศนคติเชิงลบทำให้เราเนี่ยท้อแท้สิ้นหวังหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเองสู้ค่ะนะคะคำที่อาจารย์เปิ้ลจะบอกนะคะนั่นคือเอ่อเขาเรียกว่าการการทำคุณสมบัติเพื่อให้ได้รับโอกาสนั้นอย่ารอคอยให้โอกาสมาถึงแล้วค้นพบว่าเราไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะครอบครองสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานตำแหน่งเงินสดคนรักที่ดีบรรยากาศที่ดีหรือสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่ามันจะคือเงินไม่ว่ามันจะคือสิ่งของไม่ว่าจะคือหนังสือนะคะหรือว่าจะเป็นคนเนี่ย เราต้องสร้างคุณสมบัติอยู่เสมอนะคะอย่ามัวแต่ดราม่าเอาเรื่องดราม่ารอบๆตัวเราเนี่ยนะคะเข้ามาเข้ามาโจมตีตัวเราเอาเรื่องดราม่าตัวเนี้ยมาทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปถึงผลลัพธ์นั้นได้อาจารย์เปิ้ลยอมรับเลยว่าเวลาที่อาจารย์เปิ้ลไปถึงผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการหรือว่าความสำเร็จเนี่ย เอ่อระหว่างทางเนี่ย อาจารย์เปิ้ลก็ไม่รู้ว่าพวกเขาหวังดีกับอาจารย์เปิ้ลจริงไหมแต่เขาเขาอาจารย์เปิ้ลคิดลบก็ได้นะคะว่าเขาดูเหมือนเป็นอุปสรรคอะเช่นพูดบั่นทอนกำลังใจของเราหรือพยายามพูดบอกเราว่าเธอทำไม่ได้หรอกเธอทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอกเธอทำไม่สำเร็จหรอกนะแล้วก็บอกว่าจะทันเหรอจะได้จริงเหรอต้องทำอย่างนี้สิเธอต้องจ่ายเงินฉันมาเธอถึงได้สิ่งนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ในบรรยากาศที่เสือสิงกระทิงแรดมากนะแล้วทีนี้อาจารย์เปิ้ลคิดว่าถ้าคนทั่วไปเนาะคงจะเครียดอ่ะคงจะกดดันแล้วบางคนอาจจะล้มเลิกความตั้งใจที่ตัวเองจะสำเร็จเลยก็ได้เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเราก็เห็นอยู่ว่ามันยังไม่ได้คนรอบข้างก็เห็นอยู่ว่าไม่เข้าใจคุณก็เห็นอยู่ว่ามันมีทั้งคนหวังดีจริงๆหรือเปล่ากับคนที่อาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยก็ได้คือหนึ่งฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะสนับสนุนเธอสำเร็จไหมฉันไม่ได้คิดจะช่วยเธอนะคะและแล้วสองนะคะฉันก็หวังดีกับเธอแหละนะเพราะฉะนั้นฉันก็จะพูดพูดพูดออกมาส่วนเธอจะรู้สึกอะไรมันก็เรื่องของเธออย่าลืมนะ คนแบบนี้เยอะนะ คนไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่มี ซี เอส อาร์ ไหนใครเคยเจอบ้างใครกำลังเจออยู่อ่าใครห่างแล้วเขียนมาแชร์กันได้นะ อาจารย์เปิ้ลคิดว่าโปรเจกต์อาจารย์เปิ้ลโปรเจกต์หนึ่งมันจบไปแล้ว แล้วก็ พออาจารย์เปิ้ลสำเร็จนะเชื่อไหมว่าอาจารย์เปิ้ลก็จำได้นะว่าใครพูดอะไรใครทำอะไร บอกตรงๆไม่มีเวลาไปแก้แค้นด้วยการไปนั่งเหน็บแนมเขาเลย มีแต่เวลาชื่นชมความสำเร็จที่เรากำลังประสบพบเจออยู่ อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าคุณก็คงจะเหมือนกันเมื่อคุณเข้าสู่อำนาจนั้นคุณเข้าสู่ตำแหน่งนั้นเมื่อคุณสวยขึ้นคุณแข็งแรงขึ้นนะบางคนบอกว่าจะลดน้ำหนักได้เหรอมันไม่ได้เกี่ยวกับลดน้ำหนักได้ไหมมันเกี่ยวกับสุขภาพเราจะต้องแข็งแรงลดน้ำตาลออกกำลังกายนอนหลับให้เพียงพอและมีความสุขกับทุกวัน คือหลายๆคนเนี่ยเราจะไปซาขี้ปากคนไม่ได้หรอกนะคะแต่เราจะต้องสนใจว่าเราได้เข้าสู่อำนาจนั้นผลลัพธ์นั้นหรือไม่ พอเราเข้าสู่อำนาจนั้นผลลัพธ์นั้นเรื่องต่างๆที่มันผ่านมามันจะเป็นเรื่องอดีตที่ตลกเลยค่ะว่าครั้งหนึ่งเราเคยเครียดแค่ไหนกับเรื่องนั้นแต่วันนี้เรามีมันเรียบร้อยแล้วเราได้มันเรียบร้อยแล้วเราอยู่ในภาวะที่มันกดดันมากเราได้เรียบร้อยแล้วเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะเรามาส่งต่อพลังดีๆกันเช้านี้เนาะใครแชร์ให้อาจารย์เปิ้ลนะคะคุณคิดดูนะถ้าคุณแชร์ภาพนี้ไปอ่ะอาจารย์เปิ้ลใส่ชุดสีบานเย็นเนาะร่มสีฟ้าปักเงินผ้าป่าอยู่นะคะแล้วอันนี้ก็เป็นถังนะอาจารย์เปิ้ลยังไม่ได้ประกอบร่างนะ มันมันเป็นถังผ้าไตรนะเป็นถังผ้าไตรกำลังให้อาจารย์ปูมาปิ้นเปิ้ลอะไรใส่ให้อยู่นะอ่าใครจะทำบุญผ้าไตรแบบเดี่ยวนะคะชุดละ สามพันห้าร้อยเก้า บาทนะคะใครจะทำผ้าผ้าไตรแบบกลุ่มเชิญได้เลยนะคะเชิญได้เลย อิสระได้เลยค่ะร้อยล้านสองร้อยล้านพันล้านก็สามารถทำได้เลยนะคะอันนี้การถวายผ้าไตรนะคะก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะโอ้วันนี้ก็มีโรงทานด้วยนะขอบคุณมากค่ะแอดมินอันนั้นถุงอะไรคะ ของฝาก ของฝากจากใครคะจากพี่หยกไหมอ่าวันนี้นะคะพี่หยกนะคะมาจากวัดบึงลัทธิวันอยุธยานะคะมาทำโรงทานปลาท่องโกแจกคนทำงานนะคะแล้วมีที่ให้พี่เขาทำไหมคะ อ๋อเรียบร้อยแล้วนะคะยอดเยี่ยมเลยแม่อยากกินปลาท่องโกเอาให้แม่ยัง อ๋อโอเคโอเคนะคะอ่ะโอ้น่ารักจังเลยพี่หยกเอา เอาหมูหมูหยองมาฝากสาธุสาธุสาธุนะดีเลยดีเลยนะคะอ่ะโมทนาบุญด้วยกันค่ะวันนี้มีโรงทานปลาท่องโกนะคะ มาสาธุกันค่ะ นะศิษย์สายสวรรค์เหมือนกันนะมาจากวัดบึงลัทธิวันนะคะพี่หยกอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะเป็นอ่าปลาท่องโกเนาะกับ <laughs> สังขยานมนะคะโอ้ทอดเรียบร้อยเลยนะคะก็ประชาสัมพันธ์งานบุญแล้วกันวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็จะเป็นไลฟ์สั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมของทำโรงทานละแล้วใครจะเจอกันพรุ่งนี้บ้างอ่าเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะอุ้ยดีจังเลยอ่ะอาจารย์ขอกินคำนึงได้ไหม <laughs> ดีจังเลยโรงทานมาแล้ววันพรุ่งนี้เจอกันที่วัดบึงแสนสุขนะอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอกันที่ซุ้มหอยทอดของครอบครัวสายสวรรค์นะคะใครยังไม่ได้ทำบุญทำเลยค่ะทำแล้วทำอีกเงินเข้าแล้วเงินเข้าอีกโชคลาภเป็นของเราทุกวันนะคะนี่กำลังตกแต่งเลยค่ะนี่มีทุกใบนะห้าร้อยพันหนึ่งนะส่งมาได้เลยค่ะแปดศูนย์ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษภากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะคึกคักจังเลยนะคะเช้านี้ทั้งยอดกฐินก็เข้ายอดหอยทอดก็เข้าโรงทานก็เข้าด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันมาช่วยงานอาจารย์เปิ้ลนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะอ่ะโอเควันนี้อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้กำลังใจแน่นอนแล้วเหมือนกันนะอย่าท้อเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าในโปรเจกต์โปรเจกต์นึงระหว่างทางมันจะมีทั้งคนหวังดีและไม่หวังดีกับเราใช่ไหมคะอย่าเอาใจไปท้อคิดอย่างเดียวว่าไม่ต้องสนใจดราม่าสนใจอย่างเดียวว่าฉันต้องการสำเร็จและฉันเอาผลลัพธ์เท่านั้นและอาจารย์เปิ้ลก็สำเร็จมาแล้วค่ะอาจารย์เปิ้ลกำลังตั้งเป้าเรื่องใหม่อยู่ว่าได้รับเรียบร้อยแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเขียนค่ะได้รับเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลก็โมทนาบุญนะคะกับปัจจัยที่ส่งเข้ามาร่วมบุญกันทั้งถวายภัตตาหารสามร้อยสิบห้าวันทำบุญด้วยกันทุกวันทั้งมาตกแต่งต้นกฐินของครอบครัวสายสวรรค์แล้วก็ทั้งปัจจัยที่ช่วยลงขันมาเรื่องของหอยทอดนะคะจริงๆอ่ะมีทาโกยากินะอาจารย์เปิ้ลอยากได้ถ้าวันนี้มีใครอยากจะเป็นเจ้าภาพ สามพัน นะคะแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะสาธุบุญค่ะไหนมีใครจะถามอาจารย์เปิ้ลไหมคะ อ่าใช่ค่ะได้รับเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ยุพินค่ะนะคะช่วยแชร์บอกต่อกันไปด้วยนะคะอย่าปล่อยให้เสียงเล็กๆของอาจารย์เปิ้ลดังอยู่เท่านี้ขออนุญาตไปจัดการนะคะลงทานครอบครัวสายสวรรค์ก่อนนะแล้วก็จะไปชิมปาท่องโก๋ของพี่หยกที่มาจากวัดบึงลัทธิวันด้วยค่ะก็โมทนาบุญกับเทวดานางฟ้าเห็นไหมไม่ใช่แค่ครอบครัวเรานะคะที่ทำหอยทอดเท่านั้นครอบครัวอื่นเขามีความสามารถอะไรเขาทำเนี่ยอาจารย์เปิ้ลน่ะจะไปเรียนทำปาท่องโก๋อ่ะกับคุณแม่ท่านหนึ่งที่ตลาดอยู่นะคะเขาเป็นคุณแม่ของพระอาจารย์เก่งเนาะว่าถ้าอาจารย์เปิ้ลเรียนทำปาท่องโก๋มาวันหนึ่งข้างหน้าอาจารย์เปิ้ลอาจจะเดินสายทำโรงทานอะไรเงี้ยทำทานปาท่องโก๋เพราะว่ารู้สึกว่าวัตถุดิบมันจะน้อยกว่า <laughs> น้อยกว่าหอยทอดนะคะอ่าโมทนาบุญด้วยกันค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะคะอ่ารักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะวันนี้เงินเข้าวันนี้มีแต่โชคลาภนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะนะคะขอบคุณกาแฟโมทนาบุญกับทุกปัจจัยพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวมีภาพอะไรอาจารย์เปิ้ลเอาให้ดูเนาะอ่าเดี๋ยวทำบุญด้วยใช่ไหมพี่ยุพินสาธุค่ะโมทนาบุญกับพี่ยุพินนะคะเศรษฐีใหญ่ใจบุญนายทุนใจดีทุกท่านด้วยนะใครจะทำบุญอย่าลืมเอาสลิปมาวางด้วยนะคะเพื่อเป็นผู้นำบุญนะรักค่ะส่งรักส่งกอดบ๊ายบาย love you รักรักรักค่ะเดี๋ยวอาจารย์มันไปจัดครัวก่อนนะ